เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวให้ทาง บังรอนพาชมวัวลานทีละตัวเอา
พูดว่า
ไอ้ โน่นคุณพันก่อนเลย ไปคุณพันก่อนเลยตัวที่เด็ด นะ
ไม่มีร้านเขาไม่มี
นี่นะครับคุณพันครับให้เห็นหน้าตาคุณพันแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ท่านไหนก็ได้มา อธิบายท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งว่าประวัติเป็นยังไง เดี๋ยวให้แจมแนะนำวัวลานของทีมงานบังรอนปากน้ำทีละตัวขุนพันตัวนี้เป็นเหล่าที่ไหน
บ้านใหม่ครับ
เหล่าบ้านใหม่เนาะ ได้มานานเนี่ยครับตัวนี้
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะ บ่าไหนตัวนี้
บ้านนอกครับ
ผลงานกี่ไฟต์แล้วตัวนี้สนามจริง
มาอยู่กับผม2 ไฟต์นะครับ
2 ไฟต์
ครับ
ชนะหมดเลย
ครับ
นะครับสนามล่าสุดที่ไหนครับเนี่ย
น้องข้างตายครับ
หนองช้างตาย เจอวัวจังหวัดไหน
เพชรครับ
เพชร กี่รอบ
4 รอบครับ
4 รอบโอ้ก็ถือว่าเก่งอยู่กับเจ้าของเก่านี่เป็นยังไงบ้างพอรู้ประวัติไหม
7 ไฟต์ไม่เคยแพ้ใครครับ
7 ไฟต์ไม่เคยแพ้กันเลย ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ที่ซื้อมา
150,000ครับ
150,000นะครับตัวนี้ราคาสูงสุดในจำนวนนี้เนาะ นะครับนี่คือขุนพันนะครับปลานอก เป็นวัวทีเด็ดของบังรอนปากน้ำนะครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับตัว จุด ตัวนี้ชื่ออะไรครับ จุด
จุลละเมอครับ
จุดละเมอนะครับจุดละเมอ อันนี้เป็นเหล่าที่ไหนครับตัวนี้
ห้วยตะแกะครับ
วัวตะแก่เนาะได้มานานนะครับตัวนี้
2 เดือนครับได้มาพร้อมคุณพันธุ์ครับ
พร้อมกับไอ้ขุนพันธ์เนาะ ตัวนี้บ่าไหนครับตัวนี้
บ้านนอกครับ
บ่านอกผลงานเป็นยังไงมั่ง
ซื้อมายังไม่ได้ผูกเลยครับ
ยังไม่ได้ปลูกอยู่กับเจ้าของเก่าเป็นไงบ้างครับ
ผูกหนหนึ่งครับ
คนหนึ่ง
ชนะ
ชนะนะ ตัวนี้ราคาแพงไหมตัวนี้ซื้อมาเนี่ย
100,000ครับ
100,000โอ้โหใกล้เคียงกันเลยนะครับเนี่ย นะบ่านอกนะครับตัวเนี้ยนะครับติดตามผลงานนะครับตัวเนี้ยจุดละเมอนะครับนะโอเค ตัวนี้นะครับตัวนี้ เป็นบ่าไหนตัวนี้ บ่ารองเนาะตัวนี้นะ
บ้านรองครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
รถบัมครับ
รถบัม รถบัมนะครับตัวนี้ เป็นเหล่าที่ไหนครับเนี่ย
เข้าย้อยครับ
เขาย้อยเนาะได้มานานยัง
ได้มาเดือนฟ้า 2 เดือน
เอาเดือนกว่าเลย
เดือนฟ้า2 เดือนครับ
อ๋อคิดว่า ฮะ
เดือนฟ้า2 เดือนครับ
เกือบ2 เดือนเนาะเกือบ2
ครับ
เดือนเอาเนาะผลงานเขาเป็นไง
ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
กี่ไฟ
2 ไฟ2-3 ไฟแล้วครับ
อยู่ที่นี่3 ไฟ กี่ไฟที่ไฟ
3 ไฟครับ
3 ไฟไม่เคยแพ้กันเลย โอ้สนามล่าสุดที่ไหน
เข้าสแกครับ
เขาสแกนะ กี่รอบตัวนี้
39 รอบครับ
39 รอบเนาะ โอเคนะครับนี่ก็เป็นหวารองตัวที่เด็ดอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ นะครับโอเคครับ ตัวต่อไปตัว
ไปพี่นุ่งไปมีวายไป หนาวฟิต
เลี้ยงหมดเลย
บ่านอกนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้ชมบ่านอกก่อนนะครับนี่ตัวบ่านอกตัวนี้นะครับ บ่านอกนี่ชื่ออะไรครับไอ
อีโมครับ
ฮิโมะ
อีโม
<laughs> ท่านผู้ชมชื่ออาจจะ ฟังดูแล้วไม่เพราะเท่าไหร่ บ่านอกเลยใช่ไหมตัวเนี้ยเป็นไงเป็นวัวจากไหนเหล่าที่ไหนครับเนี่ย วัวปานบุรีเนี่ยเนาะ
หัวจากป่านี่แหละครับ
เป็นไงมาอยู่นี่นานนี่ครับเนี่ย
2 ปีได้แล้วครับ
2 ปี ปลูกกี่ไฟแล้วตอนเนี้ยสนามจริง
สี่ไฟครับ
4 ไฟเป็นไงบ้าง
ไม่เคยแพ้เลยครับ
ไม่เคยแพ้เลยโอ้ โห สนามล่าสุดเป็นไงบ้าง
50นะ
ชายนาใช่ไหม50 รอบ เจอวัวเพชรใช่ปะเจอวัวเพชรเนาะ โอ้โหเนาะนานยังเนี่ยปลายนาเนี่ย วันเดือนหนึ่งเนาะ โอ้ ถือว่าเป็นวัวตัวเก่งตัวหนึ่งนะครับที่ไม่เคยแพ้นะครับเนี่ย มีคนมองไหมตัวเนี้ย มีคนให้แล้วนะ โอ้นะครับ เป็นไงยังไม่ปล่อยหรือว่าราคาไม่ตรงกัน ยังไม่ตรงเนาะ
เจ้าของรักเกิน
เป็นวัวของใครตัวเนี้ย
นู่นนั่งอยู่นู่นนะ
อ๋อของ เราบางหนูหุ้นส่วนกันเนาะ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปอันนี้ตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้ก่อนไล่เลี้ยงเลยครับตัวนี้บาอะไรเนี่ย บาลอง
มาลองมานอกครับ
บาลองนอกได้นอกตัวชื่ออะไรครับตัวนี้
โพวาเลนไทน์ครับ
โกวาลินไทน์เป็นเหล่าที่ไหน น้องตะพด
บอบะโคน
ได้มานานยัง
ต้องปี
2 ปี เป็นไงผลงานมาอยู่ที่นี่เป็นไงบ้าง
แพ้คนเดียว
บาลอง
บาลองยังไม่แพ้เลย
ไม่เคยแพ้เลยที่3 ไฟไม่เคยแพ้เลย
บานอกแพ้คนเดียว
แพ้ไฟหนึ่งเขาวิ่งกี่ไฟบานอก
4-5
แพ้ไฟเดียว อู้ ถือว่าเก่งเนาะ เก่งเก่งครับตัวนี้นะครับเก่ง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 เลยล่ะใช้ได้เลยครับตัวนี้ แพ้ครั้งเดียวนะครับ โอเคครับ ตัวเล็กนี่ก็ไม่เบานะครับเนี่ยตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
รีวายครับ
รีวายบาไหน
บาลองครับ
บาลองเราที่ไหนตัวนี้ ดอนแตงนะได้มานานนะครับเนี่ย
ต้องปีนะครับ
2 ปีเป็นไงผลงานเขา
บาลองไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
4 ไฟไม่เคยแพ้เลย โอ้ ล่าสุดเมื่อคืนนี้5 รอบ โอ้ เก่ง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 นะครับตัวนี้รีวายนะครับตัวนี้ ซื้อมาเท่าไหร่ตัวนี้ 17,000มีคนให้ถึงแสนยังตัวนี้ ถึงแสนแล้วใช่ไหม <laughs> ตัวกระจี้เดียวท่านผู้ชมนี่เล็กนิดเดียวเนี่ย ตัวน้อยเดียวเนี่ย โอ้นะครับโอ้ เก่งเก่งครับโอ้วัวของทีมงานนี่ครับทีมงานบางหลอนนี่ นะครับตัวต่อไปครับตัวไล่กันมาเลยนะครับ
นี่ยังไม่เคยตั้งเลยครับ
ตัวนี้เคยตั้งไหมตัวนี้
ไม่ยังไม่ได้ตั้งเลยไปเมื่อคืน
ตัวนี้ซื้อมานานยังตัวนี้ซื้อมานานยัง 3 เดือนแล้ว เป็นงานเป็นเหล่าที่ไหนเนี่ย
เราคง แถวพวกโคอ้นหนองแจงครับ
วัวหนองแจงใช่ไหม ไปเจอยังไง
วัวพี่ชาย
วัวพี่ชาย
ซื้อต่อพี่ชายมา50,000
เลอเขา
เป็นวัวบาขาครับบาซีบาห้า
บาซีบาห้าใช่ไหมอยู่นี่ยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
อย่างครับเมื่อคืนว่าจะหลงไม่มีคู่
ไม่มีคู่ใช่ไหม ว่าจะลงนี่ลงจะวางไหนบาลองเลยใช่ไหม
มาลองครับ
แต่หาคู่ไม่ได้ โอ้ ชื่ออะไรนะตัวนี้
เขี้ยวครับ
ไอ้เขียวเนาะไอ้เขียวนะครับตัวต่อไปตัวต่อกันเลยนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ชื่ออะไรครับตัวนี้
แพ้ไฟไหม้ครับ
แพรสายไหม เหล่าที่ไหนครับเนี่ย
นอกไอเราฮุบ
ภูกระพงครับ
บุกกระพงใช่ไหม ได้มานานเนี่ยครับเนี่ย
ปี 4-5 เดือนนะ
5 4 เดือน
สี่ห้าเดือนเนาะ มาพร้อมกันตัวนี้นะไอ้เขียวนี่นะ
มาไล่ๆกันครับ
ฮะ
ไล่ๆกันไล่ๆ
ไล่ๆกัน
ไล่ๆกันเลยใช่ไหม โอ้ บ่าไหนตัวนี้
บ้านนอกครับ
เป็นไงกี่ไฟแล้ว
ยิงสองไฟ
สองไฟ
อ่านจริง 2ไฟ
ลานจริงสองไฟครับ
ชนะ2ไฟเลย
ครับ
โอ้
7 รอบ5 รอบ
โอ้พูดเร็วเนาะ โอ้โหหัวออกเร็วเนาะ
วัวไหว
โอ้ โอ้ท่านผู้ชมครับโอ้ ทีมงานนี้ผมพี่ทึ่งเลยนะครับเนี่ยตัวเล็กเนี่ย โอ้ เปอร์เซ็นต์แพ้เนี่ยโหแทบไม่มีอ่ะมีนิดเดียว ที่มองรู้ก็มีตัวเดียวที่ว่าแพ้ไอเดียวตรงนั้นก็ชนะหมดอ่ะตัวต่อไปครับ
ไม่นี่เลยครับ
ครับตัวไหนก่อนครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้
เนาะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
โพสิสอดครับ
อ๋อโปสินสอด บานอกเราที่ไหนตัวนี้
ครับ เราครับ ยังไม่เคยพูดเลยครับพูดลานซ้อมอย่างเดียว
เราซ้อมดีเลยใช่ไหม
ครับ
เลยเป็นเหล่าจากไหนตัวนี้
ทับใต้ครับ
ฮะ
ทับใต้ครับ
อ๋อทับใต้ ได้มานานยัง
ก็พร้อมๆกับไอ้แพ้ที่สาม
2-3 เดือนพวกนี้นะ
ครับ
อ๋อรุ่นเดียวกันเนี่ยพวกนี้นะอ๋อ โอ้ยังไม่ได้ปลูกเนาะ
ต้องร้อยนั่นนะ
ตั้งใจจะผูกแล้วมันมา
หาคู่ไม่ได้
ครับ
ทายท้อง
มันทายท้องครับ
อ๋อเขาไม่สบายแล้วก็เลยเบรกไว้ก่อน
แต่นี่ใกล้แล้วแหละ
เดี๋ยวรอสนามต่อไปเนาะ
ลุงไม่รู้
ตอนนี้เขาหายยังนะ หายแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
นั่น
ตัวไหนตัวนี้นะ ตัวต่อไปเลยครับตัวต่อไปเลย
เดินทั่วเลยวะ ต้องแปะดิ
กำไรทองคำครับ
ชื่ออะไรครับ
กำไรทองคำครับ
กำไรทอง
กำไรทองคำนะ
บ้านเราไม่เคยแพ้ใครครับสองรอบ
บาลอง
เลยเปลี่ยนไปเก่ง
ไม่เคยแพ้ใครกี่ไฟ
สองไฟครับ
ไม่เคยแพ้เลย
ครับ
เลยเปลี่ยนไปอยู่บาสามอาชี
เลอ
เก่งครับ
เป็นเหล่าที่ไหน
เราไหนครับ
เราไหน
เราไหนครับบัง
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ได้มานานยัง
คุณน้อยครับเราคุณน้อย
คุณน้อยครับเราคุณน้อยครับ
น้อยคุณหน่อย
ครับผม
แล้วได้มานานยัง
2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วใช่ไหม2 ปีไม่เคยแพ้เลย
ครับผม
โอ้ ทีนี้เป็นรุ่นกลางเนาะ
ครับ
รุ่นกลางเล็กอะกลางจะมาเล็กไม่ใช่กลางไปโต อ๋อโอเคครับเดี๋ยวมี2ตัวตัวนู้นใช่ไหมตัวนู้น
จะให้เจ้าของรีวิว
เจ้าของ
เจ้าของรีวิวต่อตัวนี้นะ
เหลือ2 ตัว2ตัว
โอ้โห ชิบหาย
อันนี้ดาวลูกน้องหัวซ้อมใช่ไหม
ครับ
อันนี้ครับเหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ
เย็ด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 
อันนี้ก็ตัวนี้ซ้อมเนาะทีนี้นะ
ครับ
เป็นไงบ้างซ้อมเป็นไงบ้าง ลง
ไส้คานดีครับไส้คานแข้ง
คานวางคานใช่ไหมดีเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเหล่าที่ไหนรู้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน
เรา
เหล่าที่ไหน
มันล่าในรีวายครับ
อ๋อหลานรีวายใช่ไหมโอ้ ก็ดีเลยหลานรีวายก็เก่งอยู่แล้วเนี่ย อีกตัวนี้ นะครับ นะครับนี่ชื่ออะไรครับ
ไอ้ดอกครับ
ไอ้ดอกเป็นวัวที่ไหนเนี่ย
ใส่ซ่องครับ
สาย2เนาะได้มานานยัง
นานแล้วครับ4-5 เดือนเลย
4-5 เดือนเนาะแต่ยังไม่ได้ลงสนามจริงเนาะ
ครับ
สนามซ้อมเป็นไงบ้างอะ
บาคานแข้งครับ
บาคารแข็งเลยใช่ไหมดีเลยจ้ะเนาะ เอาละครับเอาละครับนี่คือวัวลานของทีมงาน บางรอนปากน้ำนะครับนี่นะครับ
แล้วก็นู่นอีกตัว
มีตัวไหนอีกครับ
ไอ้โพข้างคาด
มีตัวไหนอีก อ้าว นี่เหรออ๋อ รจนาเหรอเนี่ย <laughs>
โอ้โห
เลย
เจ้าหอก
โพรจนา โพรจนาตัวสุดท้ายนะครับเป็นบาไหนเนี่ย
บาคานครับ
บาคาน
เป็นวัวดาวรุ่งครับออกมาจริงไปสองคน
เป็นไงบ้างอะหลานจริง
ดีครับ
เลอบางบาไหน
ใส่บาซี
สีบาห้าไปนั้นนะเนาะเป็นเหล่าที่ไหน
บาซี่บาห้า
นายาง
แถวนายางใช่ไหม ได้มานานยัง
ซื้อตั้งแต่น้อย
ปี
ประมาณปีเนาะ
ซื้อมาแต่ลูกแอร์ซื้อมาแต่น้อย
อ๋อแต่ลูกแอร์เลยใช่ไหม ครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับเรา วัวลานของทีมงานบางรอน ปากน้ำนะครับแล้วก็มีอีก
อยู่บ้านอื่น
อยู่ที่ตามทีมงานบ้านทีมงานเนาะมีประมาณกี่ตัว บางรอน เป็น10เนาะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผู้ชม นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางทีมงานของบางรอน พาชมวัวลานนะครับซึ่งเป็นวัวลานชุดเล็กเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ชุดเล็กชุดจิ๋วเนาะ
ครับ
ชุดจิ๋ว ซึ่งอย่างที่บางรอนบอกว่าบางรอนมีทั้งหมดเท่าไหร่นะทีมงาน
20 กว่าครับ
20 กว่าตัวเนาะ
ครับ
รุ่นจิ๋วหมดเลย
จิ๋วหมดเลยครับ
จิ๋วเล็กนะอย่างที่บอกกันเนาะ
ครับ
สนามต่อไปนี่วันไหนบางรอน
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ครับ
ที่ไหนครับ
หนองใหญ่ครับ
หนองใหญ่เนาะประกบคู่ยังเนี่ยตัวนี้ หรือว่าไปหาคู่ที่ลาน
ประกบคู่แล้วครับ
ประกบคู่เนาะ
แต่ไม่รู้เขาจะเล่นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ก็ต้องไปรอพรุ่งนี้
ครับ
นะที่สนาม นะครับ
ห้องดีไหมครับ
ของดี <laughs> ของดี ก็ถือว่าเป็น วัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมอย่างที่ผมพาชมแต่ละตัวแล้ว บางรอนบอกว่าไม่แพ้เลยครับก็ไม่แพ้ตามที่บอกนะครับก็ถือว่าเก่ง นะเป็นรุ่นเล็กที่เก่งแล้วก็ น่าติดตามอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนี้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทย นะก็จะขอขอบคุณทีมงานบางรอนทุกท่านนะครับที่มานั่งพูดคุยกันแล้วก็พาชมวัวลานทั้งหมด นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ